Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand, two hoes, ten toes.
โฟน
อะไรลึก
ถ้ามึงเข้าเกมมากูบอกเลยมึงจะได้ยินเสียงทั้งผิวปาก เสียงไม้ตี มึงรู้ไหมอาจารย์เขาโกงขนาดไหนอะถ้าเราเกิดเราคิดเลขผิดอะ
มันเป็นเฮียอะไรล่ะไอ้สัตว์กินเลขไม่ได้ไอ้เฮียมึงเป็นมึงฉลาดมากมั้งไอ้เฮียโอ้
เออ
ฉลาดนั่นก็ออกจากมึงก็เลิกเป็นครูไปไอ้สัตว์เอา
เฮีย
สามร้อยไอคิวมันเป็นไอน์สไตน์ได้ในสุนตีน
โอเค โอเคฮะการสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับ AproPro เองนะ ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนเราเองนะ โฟนแล้วก็ห้อยนะ
แต่ห้อยไม่ได้เล่นนะ
ละห้อยไม่ได้เล่นนะ
ก็หมดก็หมดมุกแล้ว ไม่ได้เล่นไอ้ห้อยมันเรียนอยู่
ไม่ได้เล่นกูนั่งเรียนอยู่
อ๋อ โอเคงั้นเหลือแค่เราสองคนแล้วล่ะ
มันยังไม่ว่าง เออไม่เป็นไรเราจะมีอะไรวิญญาณ specter ไปกับเราหนึ่งตัวหนึ่งคน ไหนไหนอาจารย์อ่ะผมยังไม่เห็นอาจารย์เลยแล้วผมก็ไม่อยากจะ หลบล็อกเกอร์ได้ไหมโอ้หลบไปตู้
นู่นไง นั่นไงผอน่ะผอ
เอออยู่ไหนอยู่ไหน
น่ะผอ มึงเห็นปะ
ไหนพอวะ
เนี่ย
กูไม่เห็น
ผอ
ไหน
เนี่ย <laughs> มันไปแล้ว
อู้หู
เอ้ยเรายังไม่ได้แก้เลขเลยนะเว้ย
ช่างแม่งไม่คิดเลย
อุ้ย
หลบล็อกเกอร์ได้ป่าวะ
<laughs> สะดุ้ง ไม่ได้ เอ้ยเอ้ย ตาม กูได้กูไม่ได้ยินเสียงกูไม่ได้ยินเสียงเสียงอยู่ใกล้มากเสียงอยู่ใกล้มาก เอ้ยโฟนโฟนโฟนอยู่ไหนโฟนโฟน
เสียงอยู่ไหนอ่ะ
โฟนอาจารย์ลากกูโฟนไอ้เหี้ยโฟน
กูกูโดนว้าไปไหนอ่ะ
มึงอยู่ไหนโฟนมึงอยู่ไหนเอาโฟน โฟน
ไม่รู้
โฟนจะโดนอาจารย์ตีตายโฟน
อ๋อ เอาเอากูบักอะไรเนี่ยเอ้ากูบักกระโดดเอ้า
แหม เอามันไม่ได้บักเว้ยมึง มึงแค่นั้นเว้ยมึงโดนมึงโดนตัวกระโดดเชือกลาย
โอ้โอ้โอ้เยอะจังอ้า
อาจารย์อยู่กับกูไอ้เหี้ย
เยอะ นี่เชี่ยอะไรอ่ะ ไอ้เชี่ยกูโดนรูปภาพไล่อยู่ช่วยที โอ้เจอสองตัวเลยอ่ะ กูอยู่ตรงประตูทาง exit
โอ้โหเหี้ยเลย โอ้ไม่ไม่ตัวกระโดดเชือกโอ้จานไปเลยจานจานซิ่งไปแล้ว ไอ้เหี้ยจานอยู่ตรงนี้เฮ้ยโอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยอาจารย์อยู่ตรงนี้โอ้ลาก่อน
สวัสดีครับ ทางตันนั่นน่ะ มาแล้ววิ่งเร็ว วิ่ง วิ่ง จาน <laughs> stamina กูหมด โอ้โอ้เฮียโอ้โอ้
โอ้ยเหี้ยกูโดนสิ่งควย
อ่า
ควยโดนสิ่งไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยไม้กวาดช่วยชีวิตเราไว้โฟนเชื่อกู
ช่วยเฮียอะไรกูตายไปแล้วเนี่ยสวัสดีมิสเตอร์เครื่องขึ้นเลขเออ
เฮีย ทางตันได้ยิน สาม เจ็ด ห้า เว้ยอาจารย์เขาเดินขึ้นมา
โอ้มันวิ่งเร็วยังอ่ะ
กูเปิดคิดเลข พยายามหาหนังสือ
อ้
เว้ยแปดเก้าสิบสอง อันนี้เหลือห้า อันนี้
ไอ้เหี้ย
Sometimes เอาโฟนมาดิ จะไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลย ไปไปคิดเลขกัน
มันอยู่ฝั่งนู้น
แล้วเราไปฝั่งนู้นเราไปคิดเลขกันทางนี้ทางนี้ มึงเตรียมตัวโดนถุยได้เลยไอ้เหี้ยตัวถุยมันอยู่ข้างหน้าเรา Help me help me phone help me
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหย สองเล่มแล้วโฟนเตรียมตัวตายได้เลย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
อะไรวะ
เหี้ยสะดุ้งเลยสัตว์เมื่อกี้กำลังหันหน้าอยู่ ว้าวเหี้ยอะไรล่ะกูไม่ได้เกตได้เกตอะไรหรอก
เฮ้ยอาจารย์มา
กำลังตอบคำถาม
อาจารย์อาจารย์ อุ้ยเชี่ยตกใจเบาดีควยเหี้ยเบาดีในห้องสัตว์
สะดุ้งหมดไอ้เหี้ย แม่งวิ่งมาจากไหนวะเชี่ย เชี่ยนี่มันดักเหลี่ยมติ๊กกู
มึงเร็วเพื่อน โอ้ยทำไมอาจารย์มันต้องฆ่ากูวะเข้าใจอาจารย์ อาจารย์อาจารย์
อย่ารอมา
อาจารย์
ไอ้เหี้ย ไม่เอาเรากูต่อคุย
กูครบเจ็ดเล่มแล้วครบเจ็ดเล่มแล้ว เออทางออกอยู่ข้างหน้าทางออกอยู่ข้างหน้าครบเจ็ดเล่มครบเจ็ดเล่มกูชนะว่ะเฮ้ย กูชนะ เอ้ยเย้ชนะ
เย็ด เย็ดไอ้เหี้ยมาหวังไอ้เหี้ยมาหวังหมู่บ้านไอ้สัตว์ เฮ้ยแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
อ้า
โอ้ ไอ้ฝนวิ่งอยู่ไหนแล้ววะไอ้โดนสาดน้ำใส่หน้ากูไอ้ปอนเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้ฝนมันต้องขอบคุณเพื่อนคนที่สาดน้ำใส่หน้ากูตาย
หายตัว
นักเรียน
เหี้ยโอ้โห
อย่าคิดว่าอาจารย์ไม่เห็นประตูปิดและนักเรียน
คุยไอ้เหี้ยสะดุ้งหมดไอ้เหี้ย
ก็กูยังไม่ได้ทำอะไรคณิตนะ
ไอ้เหี้ย แล้วเมื่อกี้มัน warp ได้ไงวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยทำไมมัน warp วะ
เราใช้เราใช้เหตุผลคุยกันถึงความวิจารณ์ นะ
เฮ้ยมึงรอมึงไอ้เหี้ย
No running
เฮ้ยทำไมมันเร็วจังอ่ะเฮ้ย
When will you learn?
ไอ้เหี้ยกูจะบอกมันเร็วจัดเลย เฮ้ยเฮ้ยมันเร็วมาก โอ้ เราเจ็บโบ ไอ้เหี้ยเราเจ็บโบ เซิร์ฟมันมีกี่คน ในทำไมในเซิร์ฟมันมีมึงกับกูแค่นั้นวะไอ้เหี้ย
เอาละเอาละเอาละ
เออมันมีมึงกับกูอะแค่นั้นนี่ นี่ไงสัตว์ <laughs> ว่าจะถึงตัวไอ้เหี้ย
โอเคนั่นคือทั้งหมดของ BALDI's BASICS นะเป็นเด็กชอบกด dislike กด subscribe กดแชร์กันสำหรับคลิปครับ
โอ้